ามจิ้มห้ามจิ้มไม่ได้
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องTidaratS วันนี้นะคะเรามารีวิวร้านชาบูเปิดใหม่กันค่ะ คือแบบของจัดหนักจัดเต็มมากพี่เขาแบบว่าจัดการมาจัดหนักจัดเต็มมาทุกคนดูซิ น่ากินมากเลยชุดซาซิมิอยู่ในเซ็ตสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทด้วยเหรอเนี่ย คุ้มนะคะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ไว้ไหนดีอันนี้มันคือ refill ได้เหมือนกันเหรอคะ อ๋อ เลิศมากที่ได้ดูกันมาแล้วใช่ไหมคืออาหารแบบเยอะมากเยอะมากแบบก็เริ่มหวั่นๆนะคะว่าเราจะกินกันหมดหรือเปล่าคือตอนแรกอะกะว่าจะมาทำเหมือนกับว่าแข่งกินกันกับเพื่อนใช่ไหมแบบกินแซลมอนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ต้องขอคิดดูก่อนค่ะเพราะว่าของเยอะมากแค่นี้ก็ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าแต่ก็สู้ไหมคะเพื่อนๆสู้ไหมคะ
สู
สู้ค่ะ
้
เดี๋ยวจะมาดูกันค่ะคือตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันนะคะมีสามคนใครบ้างก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าใครบ้างแล้วก็เดี๋ยวจะมีบทลงโทษด้วยค่ะว่าเราจะมีบทลงโทษกันที่ไหนต้องติดตามชมกันนะคะทุกคนรับรองว่างานนี้สนุกค่ะสนุก นี่นี่เนี่ยป้อนป้อน
แก้วไหนน้ำอะไรไม่รู้นะเพราะแก้วมันสีเขียว
ป้อนคนละคำ
ไม่เอามันเป็นกุ้ง
ป้อนตากล้องด้วยมึงตากล้องหิว ป้อนตากล้องอร่อยเออ
อ้าว
มีน้ำให้เราสิงน้ำเราสั่งมาสิงน้ำเลย
เราขอ
มิ้นตัดจากข้างๆหน่อย
โอ้ยกูได้ชาเขียว
มะม่วงไหมเอ้ย
นี่มะม่วงอันนี้อันนี้น่าจะเก๊กฮวยอันนี้น่าจะกระเจี๊ยบ
งั้นเราขอเก๊กฮวยก็ได้งั้น
เฮ้ยนี่เก๊กฮวย เก๊กฮวยเก๊กฮวย
นี่นี่นี่มันชาเขียววะไอเพลงอันนั้นมะม่วงไปแล้วกัน
สลับกันไงสลับกันกินไง
ต้องอร่อยสิไง เอากินกระเจี๊ยบนะ
พอกูได้ชาเขียวเฉยเลย
ไอเพลงว่าเพลจริงเดี๋ยวกูขอชิมเลยอร่อยไหม
อร่อย
ไหนอ่ะไอเอิญก็เอียงไปถึงพระอาทิตย์เลย ยิ่งถือยิ่งเอียง มะม่วงอร่อยจ้า อยากกินนะสิ
เจี๊ยบจ้า
<laughs> นี่ชาเขียวหวาน
กระเจี๊ยบก็ใช้ได้
อืม
มะม่วงอร่อยเหรอไหนชาเขียวมาชิมไหม
คือเอาก็กินแบบนั้นอ่ะ
ชาเขียวพอได้กินไม่หวานมาก
อืม
อืมเปิดโอเคแต่เราจะเริ่มกินจริงจังแล้วกูมัดผมก่อน
ก็คือสลับน้ำกินกันครบทุกคนเนาะแล้วก็ที่การกระจายแก้วเมื่อกี้มันก็กลับมากองตัวนี้แบบเหมือนเดิม
มัดผมก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแข่งกินแซลมอนครั้งนี้กูต้องชนะ
เขาบอกว่าผู้หญิงอะถ้าจริงจังอะจะมัดผม
เอาจริงเหรอ
จริงเนี่ย
ไม่ให้จิ้มไงมีให้จิ้มแต่พวกกูไม่ให้พวกมึงจิ้ม
ไม่กินสด
ใช่
สด
ไม่งั้นมันก็ไม่ challenge ไง
มันมีอีกชุดหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะเออคนที่ส่งมาให้
ได้ อยากไม่ให้จิ้มกูไม่ให้จิ้มก่อน
จิ้มเหอะ
ห้ามจิ้มห้ามจิ้มไม่ได้
อ๋อ
มันจะได้ปกติเพราะมันตัด
จิ้มมันก็ไม่นั่นแน่มึง
มันก็กินได้เรื่อยๆอ่ะถ้าจิ้มมา
มันก็ปกติแล้ว
ห้ามจิ้มเหรอ
นี่กฎกติกานั่นก็คือใครกินแซลมอนไอเนี้ยเสร็จเป็นคนสุดท้ายคนนั้นนะคือคนที่แพ้แล้วก็จะโดนทำโทษที่สวน
ของไอบีมคือ
คือเราไม่บอกว่าที่ไหน
น้อยกว่าเพื่อนอ่ะดูดิ
ก็มันชิ้นใหญ่บ้านนี่ชิ้นมันเล็กกว่า
อย่ามา
อย่ามาอย่ามา
พร้อมยัง
แต่อีบีมเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ห้ามจิ้มนะห้ามจิ้มเอาเอิญ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บ
เอิญนับเอิญนับ
เดี๋ยวพอเราจับเวลาก็เริ่มเลยนะ
นี่คือคนที่ ไอ้เหี้ย
หมดเลยเหรอ
หมดเลย
กูว่าแพ้ทุกคน
ถ้าไม่หมดโดนทำโทษด้วย
ทุกคนแน่กูว่า กูชนะอีกคนเดียว
จิ้มได้ไหม
ไม่ได้
ถึงกูจะชอบกินแซลมอนแต่กูต้องจิ้มนะ
หมดเวลา
ไม่ได้กินให้หมดโอ้
สามชิ้น ขอจิ้มได้ไหม คือไม่เอา
อ้าวหมดเวลาแล้วทีนี้หลังหลังจากหมดเวลาจิ้มได้ได้ไหม แล้วใครหมดสุดท้ายก็แพ้ได้ไหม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 กรรมการหนึ่งสองสามกูจิ้มนะ
เคยไหม ใช่ไหม
อืมไอ้มิม กูรู้เลยใครแพ้ไอ้แพ้กินจะหมดโอ้มึง ไอ้เหี้ย
กูอยากให้บีมแพ้อะ
ไม่
มิม
ไอ้มิมมึงแพ้แน่
ไม่เดี๋ยวนะคือว่าจานเนี่ยมันเยอะ
ชิ้นใหญ่ใช่ไหม
เยอะเยอะ
เพลงเงียบมาก
ให้แพ้สองคนได้ไหม
ไม่ได้
กูอยากให้มึงแพ้อะ
เอาแล้วแต่มึงเนี่ย แต่กูต้องโดนทำโทษน้อยกว่าอีมิมแน่นอน ว่ามิมแบบแพ้มากๆ
อีมีพิมพ์เยอะ
เพลงให้แพ้สองคนได้ไหม เย
เพลงชนะแล้วอ่ะ
้
มึงสุดยอดเลยอีหมีมันเป็นหมีขั้วโลกไง
มันเหมาะกับการกิน
สรุปใช้เวลาไปเพลงหนึ่งนาทีนะ
อย่าเพิ่ง กูแพ้เลยแบบนี้
แพ้เลย
ไม่แต่กูก็แพ้น้อยกว่ามิมปะล่ะ
ก็เดี๋ยวค่อยคิดกันเราสองคน
ไม่
เราสอง
คน คนแพ้มากกว่าต้องโดนเยอะกว่าดิ
ได้กูให้แต่มึงก็แพ้อะ โอเค
โอเคกูแพ้
โอเคไหมมิม
โอเค
ยอมรับไหมว่าเดี๋ยวจะต้องเจออะไรบ้าง
ต้องยอมรับ
ยอมรับค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเจออะไร
ก็ต้องทำนะคะแต่ว่า
เครียดกว่ากัน
ต้องไม่เท่ากันนะกูตบเลยนะ
เออได้
เพลงชนะอ่ะมึงมึงให้มันก่อน
ตบมือเย้ผู้ชนะของเรา
เดี๋ยวกูจะให้ของขวัญเพลงเป็นแซลมอนอีกถาดหนึ่ง
มึงออกไปสิผู้ชนะของเรา
จะให้ของขวัญเพลงเป็นแซลมอนอีกถาดหนึ่งไง
<laughs>
คือจานเนี้ย
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอไป enjoy กับชาบูมื้อนี้ก่อน
ขอพูดก่อนว่าทำไมเราแพ้จานเราเหมือนมันจะเยอะสุดนะทุก
ไม่
ไม่
คน
จริงจานหัวเยอะ
เอียไอเพลงเยอะสุดเออจริงไอเพลงเยอะสุดทุกคนเห็นนะมึง
<laughs> มิ้มกินทีละแบบน้อยแล้วไม่ไอเพลงมันกินแบบเป็นชิ้นใหญ่ๆยัดปากยัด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 
เออกินไม่ได้แข่งอ่ะ เพลง กินกินเหมือนกับว่าหมีเขมือบกิน
แล้วตอนแรกมันไม่ให้จิ้มแล้วมันก็กลืนไม่ลงอ่ะทุกคนแบบทุกคนลองมากินดู
ห้ามข้ออ้างเท่านั้นโอเคเดี๋ยวเราจะไป enjoy กับชาบูแล้วจะกินแล้วโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยว่าคนโดนทำโทษอ่ะจะโดนอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะตอนนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนอะไรเดี๋ยวกรรมการกับไอ้นี่จะรู้กันสอง
โอเคแพ้ก็คือแพ้นะคะ ไหนดูซิว่าแต่ละคนยังไง
และอีพวกนี้มันก็ไม่ธรรมดาอ้าววางไปแล้ว
หมดเลยนะคะยังไม่หมด
อีพวกนี้มันก็ไม่ธรรมดาด้วย
ของบีมเหลือหนึ่งชิ้น ของมิ้มเหลือเป็นกอง
อุ้ย มีเพลงยังกินได้อีกนะ
อืมโอเค
กินชาบูก่อนทุกคนบ๊ายบาย
ลงไปเลยจ้ะน้ำจิ้มเออ ลงไปแล้วลงไปแล้ว
ลวกแค่นี้คือทั้งโต๊ะเรากินเนื้ออยู่คนเดียวใช่ไหมแล้วก็คือข้อดีของที่นี่อ่ะมันจะมีเอ่อน้ำจิ้มแจ่วเว้ยเหมาะกับคนกินเนื้อมาก
อืม
แบบแซ่บมากกินกับเนื้อ อืม
บีมเอา
น้ำจิ้มแจ่วนี่คือแบบว่า สุดค่ะได้มากแล้วคือเนื้อที่พิมชอบกินอีกอย่างหนึ่งจะเป็นแบบนี้ ชอบกินกับไข่สดจ้า
อืมให้กินกับไข่อร่อยจริง
นี่ อืมกินกับน้ำจิ้มแจ่วอะคือได้กันมากเลย
จริงเหรอแล้วเนื้อมันลองกิน
อืมปกติอะเนื้อมัน เราไปกินชาบูใช่ไหมมันก็จะมีแค่น้ำจิ้มซุกี้ใช่ไหม มันจะมีแค่น้ำจิ้มซุกี้แล้วก็พวกน้ำจิ้มซีฟู้ดอะปกติก็จะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แต่พอกินกับน้ำจิ้มแจ่วคือแบบว่า
ดีมากๆใช่ไหม
อืมมันเข้ากันมากๆ
ก็ ร้านนี้มีอย่างที่ชอบคือ เปิดเพลงเกาหลีค่ะ เปิดเพลงเกาหลีก็ร้อง
เฮีย
มิมนี่เดี๋ยวให้ลองกับน้ำจิ้มแจ่วเขา
น้ำจิ้มไข่ด้วยปะ
นี่นี่นี่เอาเลยไม่ต้องเอาเลย
อ่ะแป๊บนึงนะ
เอาเลยเอาเลยปากใหญ่ๆเลย อ้าเลย
มีสามครั้ง
เข้ากันไหม เนาะ กับน้ำจิ้มได้เวลาของหวานแล้วหรอ
ถึงเวลาแล้วค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาของเอิญแล้วค่ะ
พิธีกรพิธีกรอิ่มยัง
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วเหรอ
ใช่แต่ว่า ของหวานมันจะมีที่ว่างเสมอ
<laughs> นี่แก๊งถ่ายรูปของเรานะคะเอาเอาปีโกหมอยมาดูเสร็จยังอะนี่ค่ะ มันเป็นอ่าของหวานของ phuket นะคะ
เขาเรียกว่า
ปีโกมอย มันคือมันเป็นข้าวเหนียวดำนะคะข้าวเหนียวดำนี่ มันเป็นของ phuket ปะ
อืม
มันเป็นของ
ไม่หรอกมันก็เป็นมีทั่วไปนี่แหละ
phuket ปีโกหมอยนะ นี่มันจะเป็น
กะทิ
ข้าวเหนียวดำกะทินะเดี๋ยวบิมจะชิมให้ดูอุ้ยอย่าดูนม
เอาไป
มันคือข้าวเหนียวใช่ไหมชิม
ใครช็อกโกแลตปะ
อีบีม
ไฟบิน
อืม อร่อยอยู่นะ อร่อยอยู่ไม่หวานมาก ที่ phuket เราอ่ะจะเรียกว่าเมนูเนี้ยเขาจะเรียกว่าปีโกหมอย มันก็แบบไม่ใช่ว่าหมอยขนาดนั้นนะ
ย้ำจังย้ำหลายรอบ
มันต้องแบบว่าปีโกม้อย ให้เป็นภาษาใต้แต่ว่าส่วนมากเขาจะเรียกว่าข้าวเหนียวดำใช่ไหมที่ภาษากลาง อืม อร่อย
ไม่ใช่หมวยแบบนั้นนะ
อืม
ไม่ได้นะนั่งขยับขา
ทุกคนคือตอนนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกตกก็เลยกะว่าไปที่ที่จะไปคือสวนเสือก็ไม่ได้ไป ไม่ได้ไป เพราะเพราะเพราะอะไร เพราะอะไร
หัว
คนแก่ปวดหัว
ใครปวดหัวแบบเราบ้าง
ไม่ได้ไปเพราะว่าฝนตกก็คือวันนี้เขาคงไม่โดนทำโทษนะคะ แต่ก็ อาจจะไปแบบชิลๆกันแล้วก็คงไม่ได้อัดคลิปแล้วค่ะตอนนี้อาจจะไปแบบเป็นดริงก์หรือยังไงค่อยว่ากันนะคะ ก็คงจบกันแค่นี้กันทุกคนมารีวิวแข่งกินกันค่ะทุกคนวันนี้ไปกันก่อนค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บบ๊าย